นี่คือตัวอำเภอเด่นชัยนะครับ นี่ด้านขวาจะเป็น ที่ทำการของเทศบาลตำบลนะครับ ข้างหน้าตรงไปก็จะเป็นธกส. ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบงก์กรุงเทพ นะครับ ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับเซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ศูนย์มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า ข้างหน้าโน้นนะครับแล้วก็แบงก์ออมสินที่อยู่ด้านหน้า นะครับนี่ก็เป็นร้านพึ่งน้อยขายขนมปัง นะครับยะชะนี่ผมมาถ่ายเช้ามาก ก็ยังร้านค้ายังไม่เปิดนะครับยังมีร้านไอศครีมโปรโมท หรืออะไรเนี่ยน่าจะของเนสเล่นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ นะครับ ส่วน ร้าน ที่มี รถจอดข้างหน้านี้นะครับ นี่คือ ที่ตั้งของร้านผมมีจะมีเครื่องบินห้อยสังเกตง่ายมาก นะครับ เดี๋ยวเราแล้วข้างหน้าที่เห็น ข้างหน้านะครับทางตรงไปนะฮะตรงกึ่งกลางของภาพนี้ ก็จะเป็นทางเข้าของโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราช นะครับ เดี๋ยวก่อนแม่ค้ามาขายหวยละ ไปเลยเข้าบ้านเลย
ผ่านใจเป็นฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า
ไปกระจกกันเลย
คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่า
สีแดงเริ่มกระพริบอย่างนั้นแสดงว่าเริ่มทำงาน
ที่นก
การอัดเริ่มทำงาน ถ้าไม่มีไฟสีแดงไม่ได้
ปีกขวางอยู่กลาง
อันนี้ นะครับเซเว่นอีเลฟเว่น ตรงที่รถจอดนี่ก็คือหน้าร้านผมเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม จากตรงนี้ไปนะครับก็ จะผ่านอันแรกก็คือ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช นะฮะเส้นทางที่จะไปซอย5 ธันวานะครับนี่ครับซ้ายมือนี่นะครับโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราช จากนี้ไปนิดเดียวครับซอย5 ธันวาแล้วจะไปทะลุออก ไม่ไกลครับ ตอนนี้ เห็นว่าเริ่มขึ้นสูงนะครับเริ่มขึ้นเนินน้อยๆนะครับ เป็น ไม่ได้มีเครื่องเป็นวัดระดับนะครับไม่ได้เป็นรั้วเครื่องวัด ข้างหน้านี้แล้วนะครับ คือซอย5ธันวาไม่ไกลแล้วครับ จากเทศบาลแล้วก็อำเภอแค่ไม่ถึง150 เมตร200 เมตรเองนิดเดียวเนี่ยครับ ถึงแล้วนะครับซอย5ธันวาถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น
ทางรถไฟ
<coughs> ทางรถไฟนะครับถ้าขวาไปถ้าเลี้ยวขวาตามทางรถไฟก็จะเจอสถานีรถไฟเด่นชัย นะครับ นี่นะครับซอย5ธันวา แปลงที่เนี่ยจะอยู่เกือบจะทะลุออก ไปถึงกองพลทหารม้าครับระยะไม่ ไกลมากนะครับจากนี้ไป
เพราะดูถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
ถึงถนน
คนอยู่ทางบ้าน
เปิดกระจกไปเลย
ค่ะไกลอยู่อ่ะ
จะรู้ หรือเปล่า คืนนี้ มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่า
สีแดงเริ่มกระพริบอย่างนั้นแสดงว่าเริ่มทำงาน
ที่นก
การอัดเริ่มทำงาน ถ้าไม่มีไฟสีแดงไม่ได้
ปีกขวางอยู่กลาง
อันนี้ นี่ครับ 7-Eleven ตรงที่รถจอดนี่ก็คือหน้าร้านผมเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม จากตรงนี้ไปนะครับก็ จะผ่านอันแรกก็คือ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เส้นทางที่จะไปซอย5ธันวานะครับนี่ครับซ้ายมือนี่นะครับโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราช จากนี้ไปนิดเดียวครับซอย5ธันวาแล้วจะไปทะลุออก ไม่ไกลครับ ตอนนี้ เห็นว่าเริ่มขึ้นสูงนะครับเริ่มขึ้นเนินน้อยๆนะครับ เป็น ไม่ได้มีเครื่องเป็นวัดระดับนะครับไม่ได้เป็นรั้วเครื่องวัด ข้างหน้านี้แล้วนะครับ คือซอย5ธันวาไม่ไกลแล้วครับ จากเทศบาลแล้วก็อำเภอแค่ไม่ถึง150 เมตร200 เมตรเองนิดเดียวเนี่ยครับ ถึงแล้วนะครับซอย5ธันวาถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น
ทางรถไฟ
<coughs> ทางรถไฟนะครับถ้าขวาไปถ้าเลี้ยวขวาตามทางรถไฟก็จะเจอสถานีรถไฟเด่นชัย นะครับ นี่นะครับซอย5ธันวา แรงที่เนี่ยจะอยู่เกือบจะทะลุออก ไปถึงกองพลทหารม้าครับระยะไม่ ไกลมากนะครับจากนี้
ทะลุถึงถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
ไม่ไกลครับ ตอนนี้ เห็นว่าเริ่มขึ้นสูงนะครับเริ่มขึ้นเนินน้อยๆนะครับ เป็น ไม่ได้มีเครื่องเป็นวัด ระดับนะครับไม่ได้เป็น เครื่องวัด ข้างหน้านี้แล้วนะครับ คือซอย5ธันวาไม่ไกลแล้วครับ จากเทศบาลแล้วก็อำเภอแค่ไม่ถึง150 เมตร200 เมตรเองนิดเดียวนะครับ ถึงแล้วนะครับซอย5ธันวาถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น <coughs> ทางรถไฟนะครับถ้าขวาไปถ้าเลี้ยวขวาตามทางรถไฟก็จะเจอสถานีรถไฟเด่นชัย นะครับ นี่นะครับซอย5ธันวา แรงที่เนี่ยจะอยู่เกือบจะทะลุออก ไปถึงกองพลทหารม้าครับระยะไม่ ไกลมากนะครับจากนี้
ทะลุถึงถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
150 เมตร200 เมตรเองนิดเดียวนะครับ ถึงแล้วนะครับซอย5ธันวาถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น <coughs> ทางรถไฟนะครับถ้าขวาไปถ้าเลี้ยวขวาตามทางรถไฟก็จะเจอสถานีรถไฟเด่นชัย นะครับ นี่นะครับซอย5ธันวา แรงที่เนี่ยจะอยู่เกือบจะทะลุออก ไปถึงกองพลทหารม้าครับระยะไม่ ไกลมากนะครับจากนี้
ทะลุถึงถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
5ธันวา แรงที่เนี่ยจะอยู่เกือบจะทะลุออก ไปถึงกองพลทหารม้าครับระยะไม่ ไกลมากนะครับจากนี้
ทะลุถึงถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
แรงที่เนี่ยจะอยู่เกือบจะทะลุออก ไปถึงกองพลทหารม้าครับระยะไม่ ไกลมากนะครับจากนี้
ทะลุถึงถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
ทหารม้าครับระยะไม่ ไกลมากนะครับจากนี้
ทะลุถึงถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
มากนะครับจากนี้
ทะลุถึงถนนใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก ใหญ่ข้างนอกเส้นข้างนอก
เอาไง
เห็นแล้ว
นะครับขวามือนี่นะครับขวามือนี่นะครับเนี่ยครับจากทางแยกเนี่ยไปประมาณ 10-20 วา ก็จะเป็นติดหน้าถนนนี้แล้วอีกนิดนึงก็ไปที่สวนองุ่นของฝรั่งนี่แล้วนะครับ แล้วก็จะตรงเดี๋ยวจะขับไปที่สนามกอล์ฟที่อยู่ใกล้ๆที่นี้นะครับ เนี่ยแหละครับ อันนี้ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งของอีกเจ้าของหนึ่งที่กั้นระหว่าง ก็มีร้านที่นี่ นะครับ ด้านขวานี้ด้วยครับด้านขวานี้ด้วยครับในบ้านของอเมริกันนะครับที่เป็นเจ้าของไร่สวนองุ่น นะครับอ้อมทอง นะครับถ่ายความสวยงามของที่นี่ นะฮะ เห็นแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ดูนะครับขึ้นเลยอันนี้จะขึ้น เนี่ยครับผมว่าไม่ต้องกลัวน้ำท่วมหรอกครับ <laughs> น้ำไม่มีท่วมทำยังไงก็ไม่ท่วมหรอกครับเพราะข้างหน้านี่เป็นเขาแล้วที่เราอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณตีนเขาแล้วครับ มันห่างจากเขาไม่เท่าไหร่เองที่นี่สูง ที่นี่ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย
ทะเลสวย
เนี่ยครับ แต่แถวนี้ซื้อไม่ลงครับราคาสูงสูงมากใช้คำว่าสูงมาก <laughs> ไล่
นี่ถนนทะลุออกเส้นทางไปลำปางค่ะเชียงใหม่
เป็นล้านตรงนี้
แถวนี้ถนนเส้นแยกเนี่ยไปทำ
นะครับอ้อมทอง นะครับถ่ายความสวยงามของที่นี่ นะฮะ เห็นแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ดูนะครับขึ้นเลยอันนี้จะขึ้น เนี่ยครับผมว่าไม่ต้องกลัวน้ำท่วมหรอกครับ <laughs> น้ำไม่มีท่วมทำยังไงก็ไม่ท่วมหรอกครับเพราะข้างหน้านี่เป็นเขาแล้วที่เราอยู่ตรงนี้เป็นบริเวณตีนเขาแล้วครับ มันห่างจากเขาไม่เท่าไหร่เองที่นี่สูง ที่นี่ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย
ทะเลสวย
เนี่ยครับ แต่แถวนี้ซื้อไม่ลงครับราคา ขึ้นเนินไปข้างหน้านี้นะครับขึ้นเนินไปข้างหน้านี้ก็จะเจอกับสนามกอล์ฟแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงสนามกอล์ฟเวียงโกไสแล้วนะครับ ก็ห่างจาก ทางแยกที่ออกมาจาก ทำเลที่ว่า จะขายที่ดินนะครับก็ ไม่มากหรอกครับกิโลกว่าประมาณกิโล หรือกิโลกว่าๆนิดหน่อยนะครับ นี่ก็สนามกอล์ฟเขาก็กำลังรดน้ำต้นไม้กัน